สวัสดี FC ครับผม
ป้าจะไปดูสวนสัตว์กัน
โอเคลูก ครับนี่คือจุดชมวิวนะครับ ประตูปล่อยน้ำนะครับเขื่อนลำปาว เอาเป็นไรลูก เดินระวังหน่อยสินี่พี่น้องครับ หมองนั่งกินข้าวพร้อมเด้อพี่น้องเอ้ย
มานี่มานี่มานี่
ชมวิวเขื่อนลำปาวครับ นี่เปนอนอย่างดีครับ ครับมีร้านอาหารบริการครับพี่น้อง
เราไปถ่ายรูปรูปตรงนู้นไหม
ห้องน้ำเรียบร้อยครับ ตรงไปพุ่นก็จะเป็นหม่องประตูน้ำเพิ่นปล่อยน้ำออกไปครับ สู่ลำน้ำเปล่าครับ นี่เดินหมกใหญ่พี่น้องเอ้ย ผิดจังเดียวเพิ่นมอยเอารถขึ้นมาจอดครับ จอดได้แต่เครื่องบินกับคอปเตอร์ครับนี่ รถจอดข้างล่างครับ ย่างขึ้นมาบ่ไกลแล้วพี่น้องเอ้ย
เขาอยากเข้าใจเลย
นู่นไปตรงนู้นกัน
มาลูกมา
นี่สวยเลยถ่ายรูป
เราเดินเสร็จแล้วเดี๋ยว ป้าพาไปดูสัตว์
ไปไหม
สวนสัตว์ก็มีนะ
อันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย
ครับมันนี่แขกเป็นหลายครับ วันหยุดยาวครับ ฝนตกลิ้นๆเด้อพี่น้องไอ้นี่ ฝนก็ได้ บ่ได้นั่งดอกเฮานี่ ฝนลิ้น
มันยังโอ้ยสวัสดีค่ะ
เอาไปพามา เร็ว ฮะ
เขาเรียกอะไร
เขาให้ขึ้นไปด้วยเหรอเนี่ย กูมันจะตกนะลูก พาว เขื่อนลำปาว ผู้ใดบ่มานี่แปลว่ามาบ่ฮอดเด้อเขื่อนลำปาวครับ เป็นจุดเช็คอินครับ อีกจุดหนึ่งครับ ที่สวยงามนะครับ ของเขื่อนลำปาว มาลูกมาเดี๋ยวมันตก ไปกันทีนี้
เดี๋ยว
มาใส่รองเท้าเร็ว
เอา มาเร็วๆจะตกแล้ว
เดี๋ยวพาลูกขึ้น
ไปดูสัตว์กันทีนี้ไปสวนสัตว์กัน ไป
มาใส่รองเท้าเร็วๆ
สวนสัตว์กัน
อุ้ย
ไปข้าว ไปกันเลย
มันไม่ไปนะ มันไม่ไปหนู
เอาไปเร็วๆเอา
จะลงเอง
อันนี้เขาเรียกตัวป่วน ตัวป่วนเนี่ย ตัวป่วนพูดไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
สวัสดีค่ะ เอาเร็วเร็ว
ไปเลยครับบ๊ายบายครับผม